สวัสดีครับทุกคนในบรรดาหนังไทยใหม่ๆนะครับ เรื่องหนึ่งที่ผมได้ดูก็คือ แสนสนั่นพันธุ์สั่นสู้ ซึ่งใน teaser หรือตัวอย่างหนังนี่แหละ มันเขียนว่าบทหนังเรื่องนี้เขียนขึ้นโดยผู้เขียนแสบสนิทศิษย์ส่ายหน้า ซึ่งเรื่องแสบสนิทศิษย์ส่ายหน้าเนี่ยผมก็ชอบเพื่อนผมก็ชอบ ผมก็เลยไปดูแสนสนั่นพันธุ์สั่นสู้ในโรง แล้วผมรู้สึกว่าเอาจริงๆ มันไม่ดีเท่าแสบสนิทศิษย์ส่ายหน้า แล้วก็ไม่ใช่เพราะผมโตขึ้น แล้วก็ไม่ใช่เพราะยุคด้วย ผมมองหนังเป็นแบบ structure ของมันนะมันแค่ไม่ดีเท่าในความคิดผม หลังจากดูหนังจบผมเลยมาดูในอินเทอร์เน็ตว่าคนอื่นๆรู้สึกกับหนังเรื่องนี้ยังไง คนอื่นๆรู้สึกยิ่งกว่าผมอีก เหมือนมีแต่คนพูดว่ามันห่วย แล้วผมก็เป็นคนที่ชอบคิดอะไรเล่นๆอยู่แล้ว ขนาดฟังเพลงผมยังคิดไปเรื่อยเลยว่าเอ๊ะถ้าผมเป็นคนแต่งผมจะแต่งท่อนนี้ให้ต่างไป มันอาจจะเพราะขึ้นจนบางทีผมก็ร้องเพลงผิดเพราะสับสนว่าอันไหนของจริงอันไหนผมแต่ง ผมก็เลยจะทำอย่างนั้นกับหนังเรื่องนี้บ้าง ผมจะมาอธิบายก่อนว่าในความคิดของผมมีอะไรที่ทำให้หนังเรื่องนี้ไม่ดีเท่าที่ควร แล้วผมจะแต่งใหม่ เทียบกับแสบสนิทศิษย์ส่ายหน้าละกันเพราะคนเขียนเดียวกัน จะได้ไม่ถือว่ามีอะไรไม่แฟร์นะครับ ในแสบสนิทศิษย์ส่ายหน้าผมรู้สึกว่าหนังมันจบดี เพราะมันเป็นตอนจบที่เราดูตอนจบแล้วมองย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นเรื่องมาถึงตอนจบรู้สึกว่าโอเคมัน make sense ตอนจบมันสอดคล้องกับสิ่งที่หนังปูมาตลอด ขอ spoil แสบสนิทศิษย์ส่ายหน้าละกัน คือมันต้องพูดแล้วหนังมันก็เก่าแล้ว ใครที่ยังไม่ดูทั้งแสนสนั่นแสบสนิทก็ออกไปตอนนี้ก็ยังทันนะครับ คือในแสบสนิทเนี่ยคุณแดนวรเวทที่เป็นพระเอกเขาก็ต่อยมวยแพ้มาตลอด แล้วคนก็ลุ้นใช่ไหมคนที่ไม่เคยดูก็ลุ้นว่าตอนจบจะแพ้ชนะ ตอนจบสรุปแพ้แล้วข้อคิดคือแพ้ก็ไม่เป็นไรเพราะเขาเก่งอย่างอื่น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่หนังปูมาตั้งแต่ต้นแล้ว เราแค่แค่ไม่คิดว่ามันจะมาทางนี้ มันก็เลยเป็นหนังที่ make sense เรื่องหนึ่งแต่แสนสนั่นมันไม่ได้มีเหตุผลว่าทำไมเก้าจิรายุต้องชนะนอกจากแค่เพราะว่าเขาเป็นพระเอก อันนี้คือเหตุผลข้อแรกนะครับ เหมือนกับหนังมันไม่ไม่กลมอ่ะ ข้อสองนะครับก็คือตัวละครมันจะมีตัวละครที่เวลาจะยิ้มน่าจะเป็นหัวเราะ เวลาจะหัวเราะน่าจะยิ้มกับตัวละครเดินถอยหลังกับตัวละครหูหนวก แล้วมีคนคอมเมนต์นอกจากผมก็มีคนอื่นคอมเมนต์นะครับ แล้วผมก็เห็นด้วยว่าเออตัวละครมันออกจะ unique แทบไม่เอามาเล่นเลย หรือเอามาเล่นก็เอามาเล่นแบบเหมือนกับมาเล่นอะไรได้เยอะกว่านี้ แต่กลับทำแค่นี้ ผมก็เลยจะเอาข้อเสียหนึ่งกับข้อเสียสองมารวมกัน ผมจะแต่งใหม่ให้เป็นอย่างนี้ครับ ทุกอย่างแทบจะเหมือนเดิม แต่ใน Final Fight ที่คุณเก้าจิรายุสู้กับคุณชินชินวุฒิใช่ไหม มันจะต้องเหมือนกับมีการเอาข้อเสียของคนพิการที่อยู่กับเรามาใช้ให้ดี แล้วมันจะทำให้เป็นหนังที่มีข้อคิดแบบเออ make sense เลยที่เขาแต่งมาแบบนี้เนอะป่ะ แล้วมันจะดูเหมือนกับว่าเก้าจิรายุชนะแบบมีเหตุผล ไม่ใช่ชนะแค่เพราะเป็นพระเอก แล้วก็ไม่ใช่แค่เพราะชนะเพราะความรักอะไรอย่างนั้นเนอะป่ะ นึกภาพตามผมนะ ฉากที่เก้าจิรายุสู้ใกล้แพ้ ทุกคนตะโกนล้อเลียน ว่าแบบผมจำชื่อตัวละครในหนังไม่ได้ พูดชื่อนักแสดงแล้วกันแบบไอ้ก้าวขี้แพ้ไอ้ก้าวขี้แพ้แล้วอย่างเงี้ย แล้วก้าวก็นึกถึงที่ตัวละครหูหนวกเคยพูดว่าเนี่ยบางทีหูหนวกก็ดีนะกูรู้ว่ากูไม่ใช่คนดูดีคนเขาพูดจาดูถูกกูหูหนวกไปซะก็ไม่ต้องยินไม่ต้องได้ยิน เหมือนเหมือนเป็นฉากนั่งคุยกันที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ใช่ฉากตลกนะแต่มันก็เป็นฉากแสดง feeling ของตัวละครนี่แหละถ้าผมแต่งใหม่ผมจะให้มันมีฉากนั้น แล้วฉากที่เก้าจิรายุได้ยินเสียงดูถูกจะลุกไม่ขึ้นเก้าจิรายุจะนึกถึงคำพูดนี้แล้วจะสะกดจิตตัวเองให้หูหนวกแล้วแบบเหมือนในหนังแบบเวลาพระเอกตั้งใจมากๆแล้วเก้าจิรายุจะลุกขึ้นความหูหนวกของคุณนะทำให้เก้าจิรายุชนะและแค่นั้นไม่พอเว้ยเก้าจิรายุอาจจะมีท่าที่แบบเหมือนกำลังจะเดินหน้าแต่ที่จริงถอยหลัง เพราะว่าแบบเอาแรงบันดาลใจมาจากเพื่อนที่เอวล็อกจนต้องเดินแต่ถอยหลังใช่ไหมหรืออาจจะเป็นท่าเตะอะไรสักอย่างให้คนดูรู้ว่าเนี่ยผมไม่ได้ชนะแค่เพราะผมเป็นพระเอกนะแต่ว่าเป็นเพราะผมรู้จักเคารพข้อเสียคนอื่นแล้วเอามันมาใช้ในมุมกลับให้กลายเป็นข้อดีอันสุดท้ายคืออะไรนะ อันสุดท้ายคือ หน้ายิ้มหน้าร้องไห้ใช่ไหมเก้าจิรายุก็จะนึกถึงตัวละครนี้เหมือนกันโอเคแค่เรามีท่าเดินถอยหลังไม่ทำให้ชนะชิน แค่เราไม่สนใจเสียงดูถูกไม่ทำให้ชนะอันนี้ไม้ตายสุดท้าย เราต้องมีแบบเกมเหมือนเล่น poker face เนอะป่ะเหมือนแสดงสีหน้าไม่ตรงกับความจริงเพื่อหลอกคู่ต่อสู้จังหวะนี้แหละเก้าจิรายุจะทำหน้าเหมือนกับ ดีใจ ตอนที่ต่อยอะไรเงี้ยแต่ชินชินวุฒิจะทำท่าอะไรสักอย่างผมไม่เก่งมวยผมออกแบบท่าสู้ไม่ไม่เก่งแต่ชินชินวุฒิจะตอกกลับแล้วคราวนี้เก้าจิรายุจะทำหน้าเหมือนกับจากที่ดีใจกลายเป็นเศร้ามากหรือแบบกลัวมากว่าเอ้ย ท่าที่เราคิดว่าจะเอาชนะชินมันใช้ไม่ได้แล้วจังหวะที่ชินกำลังจะชนะเก้าจิรายุก็กลับมาชนะเฉยเลยหมายความว่าที่ผ่านมามันเป็นแค่การเอาสีหน้าไม่ปกติของเพื่อนมาใช้เห็นไหมมันจะเป็นหนังที่แบบโคตรดีขึ้นเลยเว้ยโคตรดีขึ้นเลยคิดดูดิมันโคตรแบบอบอุ่นหัวใจอ่ะผมเหมือนกับพระเอกได้ไปอยู่กับคนพิการสามคนที่รู้สึกว่าแบบเออเป็นคนด้อยค่าในสังคมแต่ก็เพราะ ลักษณะของพวกคุณนี่แหละรวมกันในตัวผมที่ไม่พิการผมถึงชนะได้ไม่มีพวกคุณผมชนะไม่ได้นี่ป่ะ แล้วรู้อะไรไหมผมรู้สึกว่าไอ้พล็อตเรื่องที่ว่า เพื่อนพระเอกแข่งเปียโนชนะมันโคตรเหมือนกับออกนอกลู่นอกทางเลยแต่ผมเข้าใจข้อคิดนะ ข้อคิดคือ เขาชนะได้เพราะเขามีหลายนิ้วมีหลายนิ้วเพราะประสบอุบัติเหตุแล้วหมอตัดต่อผิดก็คือเป็นข้อคิดอบอุ่นหัวใจเหมือนกันว่าเนี่ยเห็นไหม เรื่องที่ดูเหมือนแย่จนทำให้คุณเป็นตัวตลกมันทำให้คุณชนะ แล้วคิดดูถ้าหนังแต่งใหม่เหมือนผมอะทั้ง subplot และ main plot มันจะให้ข้อคิดเดียวกันแถมเกี่ยวกับมิตรภาพเกี่ยวกับเรื่องแย่กลายเป็นดีเกี่ยวกับการใช้พลังมิตรภาพเปลี่ยนเรื่องแย่เป็นดีเกี่ยวกับการใช้พลังแห่งความใฝ่ฝันเป้าหมายเปลี่ยนเรื่องแย่เป็นดีอะไรแบบนี้คุณคิดว่ายังไงล่ะคุณคิดว่ามันเป็นอย่างที่เป็นอยู่คือดีแล้ว หรือว่าเป็นแบบผมจะเฟี้ยวกว่าเยอะ ถ้าเกิดใครได้ดูแล้วเป็นทีมเขียนบทหนังหรือถ้าทีมเขียนบทหนังแสนสนั่นพันสั่นสู้ได้ดู แล้วอยากจ้างผมก็ได้นะครับ ผมหิวเงินพอดีสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ มาให้คุณคิดเล่นๆสนุกๆว่าแบบหนังไทยบางเรื่องที่แบบมันอาจจะไม่ได้ดี แล้วมีหลายเรื่องด้วย อาจจะทำให้คนพูดว่าหนังไทยห่วย แต่บางทีของห่วยอ่ะปรับแก้นิดเดียวมันก็ดีแล้ว แอบ positive เนี่ยไม่ตั้งใจ positive นั่นแหละครับ เวลาที่เราเห็นของห่วยอ่ะผมไม่ได้ห้ามหรอกนะว่าเราจะเราจะว่าไม่ได้มันห่วย มันห่วยก็มันห่วย แต่ว่าเราฝึกสมองไปด้วยว่าแบบถ้าเป็นเราอ่ะ มันจะดีขึ้นได้ยังไง อะไรประมาณนี้โอเค ยาวละ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับทุกคน ผมเพิ่งลงเพลงใหม่ใน YouTube นะครับ ชื่อเพลงว่า Daredevil เป็นเพลงที่ผมได้แรงบันดาลใจมาจากฮีโร่ที่ชื่อ Daredevil นี่แหละ ใครที่ชอบฮีโร่ตัวนี้หวังว่าจะชอบเพลงนี้เหมือนที่ผมชอบเองนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องอีกช่องของผมที่ชื่อช่อง Scenario ช่องนี้ที่ผมลงเพลงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ